สวัสดีครับ ผมก็พบกับ Once A Day ตอนนี้ถึง อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ โดยหัวข้อวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของเรือสำคัญกว่าฝีพาย The boats matter more than the rowing นะครับ rowing พายเรือนะแล้วก็วงเล็บว่านี่คือ illusion of skill นะครับ illusion ก็คือภาพลวงตา ภาพลวงตาของ skill นะของคนที่มีฝีมือ ทำไมถึงพูดถึงแบบนี้มาเพราะว่ารู้สึกจริงๆก็มันค่อนข้าง controversial มากเลยนะ อย่างลองถามตัวเราเองผมก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริงเหรอวะ เพราะแบบว่าเราเคยมีความเข้าใจว่าเวลาเรามีกล้องถ่ายรูปกล้องหนึ่งเนี่ย กับตากล้องเนี่ย เรารู้สึกว่าตากล้องอ่ะสำคัญกว่ากล้องถ่ายรูปเสมอใช่ไหม เหมือนใครๆก็ใช้กล้องถ่ายรูปกล้องเนี้ยถ่ายได้ แต่ภาพที่จะออกมาสวยงามหรือมาดูดีเนี่ย มันก็อยู่ที่ตากล้อง มันอยู่ที่ฝีมือคนเว้ย เหมือนเราเขาเคยบอกว่ารถคันไหนก็แรงเหมือนกันเว้ย แต่อยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหากเนี่ย ตอนนี้พอผมไปอ่านหนังสือแล้วก็เจอข้อความบทนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่า เอ้า ถ้างั้นอันนี้แม่งน่าสำ น่า น่าสนใจมากเลยว่ะ เขาเสนอมุมมองอย่างนี้ว่ายังไงวะเนี่ยครับ ก็ยังอยู่กับหนังสือ The Art of Thinking Clearly โดย Rolf Dobelli เช่นเดิมนะครับ ว่ามันยังมีอะไรมากมายหลายอย่างในหนังสือเล่มนี้ให้หยิบมาเล่าให้ฟัง ก็เลยรู้สึกว่าโอเค นั้นเราอ่านในหัวข้อนี้ดีกว่า ก็คราวนี้เหมือนที่ผมกล่าวไว้นะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเขาถึงพูดว่าเรือสำคัญกว่าฝีพาย หรือว่ารถสำคัญกว่าคนขับ แล้วก็เลยลองมานั่งอ่าน argument นี้ดูนะครับ เราลองอ่านไปพร้อมๆกัน แล้วลองคิดดูนะครับว่าพออ่านจบเนี่ย คุณรู้สึกว่าที่เขาพูดมานั้นถูกต้องหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น feel ของวันนี้ก็คือ feel ของอ่านไปแปลไปแล้วก็คุยชวนคุยไปนะครับ มันเริ่มต้นที่ว่า อืม ทำไมในปัจจุบันในโลกนี้มันถึงมีแบบ serial entrepreneurs น้อยจังนะ serial entrepreneur นี่น่าจะแปลหมายความว่าผู้คนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจแบบเหมือนที่คุณนึกถึงหา Steve Jobs อย่างนี้นะครับ หรืออ่า Mark Zuckerberg อย่างเงี้ย พวกนี้คือ entrepreneur ที่ประสบความสำเร็จ แต่เขาเนี่ยเขาใช้คำว่า serial entrepreneur ก็แปลว่าคนเหล่านี้ทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จอีก ประสบความสำเร็จแบบต่อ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 ไปทำไมนะมาดูสิอืม Of course there's Steve Jobs Richard Branson อ่า Richard Branson เจ้าของ Virgin นะฮะ But they are represent a tiny minority. Serial entrepreneur accounts for less than one percent of everyone who started company เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยกตัวอย่าง Steve Jobs หรือ Richard Branson ได้ แต่ว่าสองคนเนี้ยยังไม่ถึงกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้อีกนะฮะ อืม ขั้นต่อไปก็เลยไปดูว่า เอาแล้วพวกนี้ serial entrepreneur เนี่ยคือเขา retire แล้วก็ไปอยู่บน private yacht เหรอ อ๋อ เหมือนกับเจ้าของ เหมือนเหมือน co-founder ของ Microsoft ใช่ไหมครับเนี่ยคุณ Paul Allen นะฮะอ่าก็บอกว่าจริง ๆ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเช่นกัน คนเหล่านี้ serial entrepreneur นี่ไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จเราไปอยู่บนเรือยอชต์หมดเนี่ยไม่เหมือนเจ้าพ่อเกมของ Steam ที่ขายเกมให้เราเล่นกันเนี่ยเขาบอกว่าพวกคน business people ที่แท้จริงเนี่ยโอ้วันวันหนึ่งมันยุ่งมากเลยนะ มี too much get up and go ฮะแทนที่จะไปอยู่แบบนอนแอ้งแม้งอยู่ในอ่า beach chair หรือว่าเก้าอี้ที่บนชายหาดแล้วก็ชิวๆ คนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้เขาส่วนมากเขา cannot let go and want to cosset their firms until they turn sixty-five. No, most founders sell their share within a year. บอกว่าคนส่วนใหญ่พวกนี้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คือพวกนี้มันบ้าพลังมันบ้าทำงานกันตลอดเลยเหรอ จนโอ้โหจนอายุ หกสิบห้า จนเกษียณนะแบบไม่ไม่หรอกจริง ๆ แล้ว พวกผู้คนเหล่านี้เนี่ย พอประสบความสำเร็จไปเนี่ยเขาก็ขายแชร์ของบริษัทขายหุ้นของบริษัทอยู่ทิ้งทั้งนั้นแหละเดี๋ยวภายในทำทำอ่าขายหุ้นบริษัททำทำ profit นะครับทำอ่ารายได้นะครับภายในเวลา สิบ ปีทั้งนั้นนะ Actually, you would assume that such self-starter who are blessed with talent, a good personal network, and solid reputation would be all equipped and found in some startup. อ๋อเขาบอกว่าท่อนสุดท้ายนี่ก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วด้วยซ้ำไปบางทีคุณอาจจะแอบคิดว่าไอ้พวกที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้พอประสบความสำเร็จจากบริษัทหนึ่ง มันก็จะไปหืมไปสร้างเนี่ยพอมันไปทำ network ไปมีอะไรก็ไปทำประสบความสำเร็จกับบริษัทอื่น ไปมีสตาร์ทสตาร์ทอัพอื่นที่ขายได้อะไรเงี้ยบอกจริงๆไม่ใช่ทำไมพวกนี้เขาหยุดเหรอ จริงๆก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วพวกนี้ก็ไปมีความก็ fail ต่างหากล่ะนะก็ทำธุรกิจไม่ได้ต่างหากเล่าบางทีก็ fail บ้าง Only one answer makes sense นะก็มีแค่เหตุผลเดียวแหละเพราะว่า luck play a bigger role than skill does ก็คือว่าคนเหล่านี้มักจะมีโชคเข้ามาเสมอนะครับแทนที่แทนที่กับ skill ของเขา หรือว่าถ้าให้วาดความสำคัญหรือว่าสิ่งที่วิ่งเข้ามาระหว่าง skill กับ luck เนี่ย luck นั้นจะมาก่อน skill เนี่ยเออโชคดีมากแต่แน่นอนครับ ไม่มี business person คนไหนที่อยากจะฟัง หรือแล้วก็ได้ยินคำนี้หรอก มันจะเหมือนกับว่าเราไปดูถูกเขาด้วยซ้ำว่าเอียที่พูดถึงว่าพวกนี้จริง ๆ โชคมันมีโชคมากกว่าฝีมืออะไรอย่างเงี้ยนะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกด้วยซ้ำว่า ในช่วงแรกที่เขาได้ยินเรื่องของ concept ของ illusion of skill ก็คือภาพลวงตาหรือภาพมายาของ skill เนี่ยฝีมือที่เรากำลังพูดกันในตอนนี้ เจ้าของหนังสือนี้เขาบอกว่า อะไรความสำเร็จของกูมันแค่เรื่องฟลุกๆนั่นเหรอ ตอนแรกเขาก็รู้สึกด้วยซ้ำไปว่า เฮ้ย แม่ง offensive อะมึงแหย่กูเล่นพูดกูเล่นหรือเปล่าเนี่ย เออ นะ โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครบางคนที่ทำงานหนักหรือว่า กว่าจะมาถึงจุดจุดนี้จะมายืนจุดนี้ได้เนี่ยเหนื่อยแทบตายนะ ในท่อนต่อไปเขาเลยบอกว่า โอเค งั้นเราเดี๋ยว calm down ดีกว่า เรามาดูเรื่องของ business success กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่า how much of it comes down to luck ความประสบความสำเร็จทางธุรกิจเนี่ย ในส่วนไหนในมากแค่ไหนมีที่จะมีเรื่องของอ่า luck มีความโชคเข้ามาช่วยนะครับหรือว่าในส่วนนั้นอะมีมากแค่ไหนกันที่จะเป็นผลจากการทำงานหนักนะครับ hard work หรือว่า distinct talent หรือว่านอกจาก hard work แล้วยังเป็นคนที่มี talent ที่อยู่เกี่ยวกับงานตรงนี้โดยตรง แน่นอนเขาบอกว่า โอ้จริงๆ โจทย์คำถามนี้ก็บางทีก็ misunderstood นะก็คือเข้าใจบางทีก็ถูกเข้าใจผิดเช่นกัน เพราะว่าแน่นอนถ้าไม่คุณไม่มี talent อะไรเลย คุณทำอะไรไม่ได้แน่นะแล้วก็คุณทำอะไรไม่ได้แน่ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานหนักนะครับ ในนี้เขาเขียนว่า little is achieved without talent and nothing is achieved without hard work นะก็คือ without talent and without hard work you cannot achieve anything นะแต่ unfortunately นะครับ unfortunately ก็คือ แต่อย่างไรก็ตามโชคร้ายเสียจริง Neither skills nor toils and trouble are the keys of criteria for success ความประสบความสำเร็จเนี่ย การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย อืม เรื่องของ skill ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเสมอไป แน่นอนมันจำเป็น they are necessary but not sufficient แน่นอนจำเป็น แต่มันยังไม่เพียงพอ เขาก็เลยตอบถามว่าตั้งคำถามต่อไปว่า อ้าว แล้วเรารู้ได้ไงวะทำไมถึงกล้าเคลมขนาดนี้ มันจริงๆก็คือเขาบอกว่ามันมี simple test นะ มันมีวิธีที่จะ test ง่ายๆ เมื่อใครบางคนหรือใครคนหนึ่งเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในนี้เขาใช้คำว่า long time เป็นระยะเวลานาน แปลว่า ประสบความสำเร็จแล้วความประสบความสำเร็จเล่าประสบความสำเร็จอยู่เรื่อยๆนะครับ More than that, when they enjoy more success in a long run compared to less qualified people, and only then is talent the essential element เนี่ยเขาบอกว่าไอ้คนที่ประสบความสำเร็จอยู่เรื่อยๆ ประสบความสำเร็จเป็นเวลานาน ประสบความสำเร็จแล้วประสบผลความสำเร็จเล่าเนี่ยสำหรับเฉพาะคนเหล่านี้แหละครับ ที่แปลว่าไอ้เนี่ยมันมี talent นะครับมันมี talent แน่ ๆ ในตัวมันนะครับซึ่งมันไม่ใช่เคสทั่วไปสำหรับ company founder เท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่เคสใหญ่ๆเคสทั่วไปของคนที่ได้เจอธุรกิจนะที่เป็นคนที่เป็นคนผู้ก่อตั้งธุรกิจต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะนะครับคนที่ประสบความสำเร็จแต่ไอ้คนก่อตั้งธุรกิจป่านนี้นะครับ มันตั้งธุรกิจที่ หนึ่ง ต่อด้วยธุรกิจที่ สอง ต่อด้วยธุรกิจ สาม ต่อด้วยธุรกิจ สี่ ไปเรื่อยๆ มีสตาร์ทอัพใหม่เกิดขึ้นตูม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  อันนี้นี่คือ argument ของเขานะครับ ของคุณ Rolf Dobelli ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ หัวข้อต่อไปก็เลยถามว่า what about corporate leaders? How important are they to the success of a company? เขาบอกว่าแล้วไอ้พวก corporate leader ก็คือแบบว่าหัวหน้าตามสาขาต่างๆ หัวหน้าตาม department ต่างๆล่ะในบริษัทเนี่ย พวกเนี้ยคนเหล่านี้เขามีความจำเป็นขนาดไหนนะครับในบริษัท researcher ก็คือว่าจากการวิจัยจากการศึกษาดูเนี่ยเขาไปศึกษาแล้วก็ดูมาว่าแน่นอนนะครับ um, a set of trait deemed to be associated with strong C E O แบบว่าพวก C E O ที่เก่งที่กล้าที่แข็งแกร่งเนี่ยเขามีเขามีลักษณะเขามีบุคลิกประจำเนี่ยในนี้ใช้คำว่า a set of trait เนี่ยอย่างเช่นไหนๆดูซิ management procedure นะครับเป็นคนที่บริหารได้ดีนะ strategic brilliance in the past แล้วก็สามารถวางแผนต่างๆ ได้แยบยลนะครับแล้วก็ and so on คือแล้วก็ blah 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 อะไรก็ว่าไปซึ่งว่า story อันนี้ก็คือ trait ของ strong C E O ที่ต้องมีนะครับ แล้วก็ในการวิจัยเนี่ยเขาไปเอา trait เหล่านี้เข้ามานะครับ ที่ C E O เขามีเอาไปวัดคู่กับ the relation the relationship between this behavior on the one hand and the increase of the company's value during the um, the reign of the C E O on the other hand ก็คือว่า อ๋อเขาหยิบเขาหยิบสิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้วก็ไปวัดนะครับว่า C E O ที่มีการบริหารดี มีการวางแผนที่ดีเนี่ยเขาไปวัดกับความสำเร็จอ่าไม่ใช่ความสำเร็จเขาไปวัดกับค่ามูลค่าของบริษัทนะครับในระยะยาว ผลที่ได้ก็คืออะไรครับ ถ้าเขาเขาบอกว่าผลที่ได้เนี่ยถ้าคุณไปอ่าถ้าคุณ compare ก็คือเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างสอง company นะครับ ในประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ of case เนี่ย คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณจะเห็นว่าไอ้บริบริษัทที่มี strong C E O เนี่ย ก็จะนำไปนะครับ แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นพวก C E O ที่ไม่มีไม่มี strong trait ไม่พวก C E O ที่ไม่ได้บริหารเก่ง หรือว่า C E O ที่ไม่ได้วางแผนเก่ง ก็ยังทำรายได้ได้ดีกว่าอยู่ดีนะคุณจะเห็นว่ามันมีความต่างอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แค่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่จะถึง ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ประมาณว่ามันแทบจะไม่มี relation relationship อยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ ตรงเนี้ยเราจะหยุดแค่ตรงสอง paragraph นี้ก่อน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถึงแม้ว่ามันไม่ significant มากนะครับ เพราะว่าความแตกต่างมันแค่ห้ามันแค่เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ มันไม่แทบจะไม่จำเป็นเลยสำหรับบริษัทไหน หรือว่ากลุ่มไหนองค์กรไหนที่จะประสบความสำเร็จ โดยที่จำเป็นต้องมี ซี อี โอ ที่มีความที่มี trait มีบุคลิกในด้านการบริหารในการวางแผนที่ดี เพราะว่าเมื่อหยิบมาเทียบกันแล้วจากการศึกษา ความแตกต่างมันแค่ แค่เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำให้มันเท่ากันเท่าเทียมกัน เคนเนอร์แมน เคนเนอร์แมนนี่น่าจะเป็นคนที่เขียนหนังสือ uh, Thinking Fast and Slow นะครับ รางวัล Pulitzer Prize เนี่ยเขาบอกว่า it's hard to imagine that people uh, enthusiastically buy books written by business leaders who are on average or slightly better than norm โอเคในนี้เขาบอกว่า เคนเนอร์แมนก็เลยบอกว่า เออ มันยากนะที่จะลองคิดถึงว่าคนทั่วไปจะไปซื้อหนังสือที่ถูกเขียนโดยผู้บริหารที่แบบเฉยๆอ่ะผู้บริหารที่แบบไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรอะไรเงี้ยเมื่อไปเทียบกับระยะกลางๆคนส่วนมากก็อยากจะไปซื้อหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วถูกไหมเพื่อมาอ่านนะไหนดูซิว่าวอร์เรน บัฟเฟ่นี่พูดว่ายังไงวอร์เรน บัฟเฟ่เองก็ยังพูดถึง a good managerial record is far more a function of what business boats you get into than how efficient you row อ๋อ far a good managerial record is far more a function of what business boat you get อ๋อโอเค อย่างของ Warren Buffett เนี่ยครับเขาก็พูดถึงเรื่องของการที่มี ซี อี โอ เป็นจุดศูนย์กลาง หรือมอง ซี อี โอ เหมือนพระเจ้าว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มีการบริหารดี มีการจัดการภายในดีเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่ดีมากกว่า แต่มันมันเหมือนแบบว่าเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องจักรกลให้เรือลำนั้นแล่นไปดีกว่า ดีกว่าที่คุณจะพายได้เก่งขนาดไหนก็ตาม อันนี้อันนี้คือ metaphor ที่เขายกขึ้นมา paragraph ต่อไปพูดถึงว่าใน certain area นะครับในเฉพาะบางบางพื้นที่บางพื้นที่ในการศึกษาเนี่ย skill แทบจะไม่มีผลเลยด้วยซ้ำไป โอ้ทำไมวะเออ อันนี้ผมก็สนใจฮะทำไม skill ไม่มีเหตุไม่มี skill ไม่มีแค่ไม่มีพื้นที่ที่จะมามียุ่งส่วน จะมาเข้าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จเลยเหรอเคนเนแมนเขาบอกว่า ลองดู asset มันนี่ Help each investment of the past eight year for this ranking for number two on this in order this was company every year. Kahneman quickly calculate the relationship between the years ranking respectively. He calculated correlation ranking between year one, year two, year one, year three. อ๋อ อืม โอเค โอเค คือเราเริ่มต้น paragraph ที่ด้วยคำว่า Skill ในการบริหารเนี่ยแทบไม่จำเป็นเลย เพราะว่าจากการศึกษาของคุณเคเนแมนในหนังสือ Thinking Fast and Slow เขาบอกว่าเขาไปลองไปเอาบริหารเอาบริษัทเนี่ยที่เป็น asset management asset management คือพวกที่ช่วยเหลือในการดูแลเงิน ช่วยบริหารเงินเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน พอเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบแล้ว แบบไม่ว่าจะจับหนึ่งคู่สองเออหนึ่งคู่สามปีหนึ่งคู่ปีสามหรือปีหนึ่งคู่ปีสี่อะไรเงี้ยพวกรายได้ต่างๆ หรือว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย มันดูจาก correlation แล้วมันดูไม่มีอะไรที่พอจะเป็น predictor ได้เลยว่า การที่เขาคิดการที่เขามี skill เนี่ย มันจะบริหารได้เงินได้จริง ในนี้เขาเลยเขียนว่า pure coincidence แต่มันคือเรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละ อืมเขาบอกว่าบางทีเนี่ยไอ้พวกบริษัทช่วยดูแลเงิน บริษัทช่วยบริหารเงิน บางทีสิ่งที่เขาให้แนะนำมา ก็แปลว่าโอ้ถูกต้องเลยอยู่ very top เลยแปลว่าทำรายได้แน่นอน แต่บางสิ่งไอ้พวกบริษัทบริษัทเหล่านี้ที่แนะนำมา พอไปทำแล้วก็อยู่นู่น very bottom เลยนะก็คือว่าไม่ได้ผลอะไรเลย บางที advisor ก็มีปีที่ดีเช่นกัน แต่ไอ้ปีที่ดีที่ทำโบนัสนั่นแหละ มันคือเป็นปีที่มันจะได้รับโบนัสนะครับ มันเป็นปีที่จะได้รับเงินมากกว่าคนอื่นนะเพราะในนี้เขาเขียนว่า if the advisor had a great year, it was neither bolstered by previous year nor carried into the subsequent year. The correlation was zero นะ and yet the consultant's pocket bonus for their performance. In other words, the company was rewarding luck rather than skill. หมายความว่าพอไปหยิบไอ้ที่คำแนะนำของบริษัทช่วยบริหารเงินไอ้นักลงทุนที่ช่วยแนะนำการลงทุนต่างๆ นานาเนี่ยแปดปีเอามาดูจับต้นชนปลายมาดูกัน กลายเป็นว่าปีไหนที่ทำเงินดีก็ไม่ได้ว่าปีหน้าจะทำเงินดีเหมือนกันนะครับคำแนะนำที่ดีก็ไม่ได้แปลว่าปีต่อไปจะเป็นคำแนะนำที่เสียเพราะคำแนะนำที่เสียก็มีเหมือนกัน แปลว่าไอ้พวกนี้ถึงแม้มันจะเก่งขนาดไหน ความเก่งหรือ skill ที่มันมี ก็ที่เหลือมันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งนั้นเนี่ยในนี้ก็เลยย้อนกลับไปที่หัวว่า illusion of skill พวกนี้จะมี skill ขนาดไหนก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีเสมอไปเนี่ยคราวนี้เวลาอ่าก่อนที่จะจบไปใน conclusion เนี่ยที่กำลังไฮไลท์อยู่ก็เลยพูดถึงว่า คุณจะเห็นได้ว่าปีนั้นเนี่ยเวลาที่บริษัทจ้างหาเงินบริษัทช่วยในการลงทุนวางแผนการลงทุนเนี่ยเมื่อแผนงานออกมาดีผลงานออกมาดีเนี่ยเราก็ไป reward เขาเราก็ไปให้ตังค์เขาเราไปให้เครดิตเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังให้ไป มันก็แค่เรื่องของเกี่ยวกับ luck เนี่ย rewarding luck rather than skill นะเราก็ให้แค่เรื่องของโชคที่ได้มาในปีนั้นแทนกับ skill นะ ก่อนที่จะจบกันไปนะครับ เรามาดู conclusion เล็กน้อย Conclusion เขาบอกว่าไงครับ Certain people make a living from their abilities, such as pilots, plumbers, and lawyers. In other area, skill is necessary but not critical, as with entrepreneurs and leaders. โอ้เขาบอกว่าในบางกลุ่มบางคนนะครับ ก็ทำงานใช้ชีวิตหาเงินด้วย skill ที่เขามี เขายกในนี้ก็ยกตัวอย่างนักบินช่างประปา หรือแม้แต่ทนายความ แต่ว่าในบาง area ก็เหมือนกันในบางบางบางวิชาชีพก็เช่นกัน skill คือเรื่องที่จำเป็น แต่ไม่ critical แต่ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากที่สุด อย่างเช่นพวก entrepreneur หรือ leader นะฮะในบริษัทองค์กรต่างๆ เพราะพวกนี้ต้องใช้อาศัยโชค อาศัยจังหวะ อาศัย chances เขาช่วย อันนี้ก็เขียนว่า finally นะครับ chances นี่ก็คือว่าเรื่องของโอกาสที่ไปหามาเรื่องของโชคที่ได้มามากกว่า มันคือสิ่งที่เป็น deciding factor เป็นสิ่งที่ช่วยตัดสินใจว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะฮะโดยเฉพาะใน financial market ในนี้ที่เขายกตัวอย่างนะเรื่องของเงิน คุณจะเห็นว่าใน financial market เนี่ย illusion of skills คือสิ่งที่อยู่มาเป็นอันดับต้นๆเลยนะภาพลวงตาของคนที่มีฝีมือของคนที่มี skill เพราะว่าในนั้นมันมีมันมีโชคมีโอกาสเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นครับ ในนี้เขาตบตูดว่า เพราะฉะนั้น give plumbers due respect and chuckle at successful in financial jesters นะครับเพราะดังนั้นก็ให้ความเคารพ ความรักและเคารพ respect กับช่างประปาของคุณ แล้วก็หัวเราะให้กับความสำเร็จของไอ้นักลงทุนต่างๆ ที่เป็นเหมือนตัวตลกสำหรับ Once A Day อี พี ยี่สิบห้า ก็สรุปเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะปิดไปเรากล่าวถึงเรื่องของ Illusion of Skills นะครับเรื่องของภาพลวงตาของฝีมือ เรื่องของว่าทำไมในมุมมองของหนังสือเล่มนี้ถึงกล่าวว่าเรือก็มีความสำคัญมากกว่าฝีพายเช่นกันนะผมรู้สึกว่าในนี้เนี่ยพออ่านจบแล้วเขาน่าจะจั่วหัวค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับเขาจั่วหัวมาแล้วเรารู้สึกว่ามัน personal มันทำให้เรามาอยากอ่านเลยว่าโหจริงเหรอวะทำไมกูรู้สึกว่า skill มันดีกว่ารถนะเว้ยใครจะขับวะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพอเริ่มซูมเข้าไปพอไปอ่านเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อเพราะว่าบางทีเนี่ยในบาง field ในบาง job บางอย่างเนี่ย skill ไม่ใช่ไม่ใช่อันดับหนึ่งเสมอไป มันคือเรื่องของ chance มันคือเรื่องของโอกาส มันคือเรื่องของ luck เรื่องของโชคด้วยที่เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าให้การตัดสินใจของคุณนะครับ ตกอยู่ภายใต้ illusion of skill บางคนที่ประสบความสำเร็จ บางคนที่ดีเด่นเนี่ยมันไม่ได้เก่งแบบเก่งมาจากความเก่งกาจของเขา มันมาจากโชคช่วยด้วยเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมไปว่าใครที่ไม่มี skill ไม่มีความรู้จะหวังแต่โชคก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ขอจบเรื่องของอ่า illusion of skill ไว้แค่นี้นะครับ เราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วงนี้เราจะใช้เวลามากหน่อยในการอัพแต่ละคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่แต่พอมีก็พยายามที่จะสอดแทรกเข้ามาให้เรื่อยๆ ก็ยังต้อนรับทุกคนเสมอสำหรับเรื่องที่อยากจะแนะนำเรื่องที่อยากจะให้อ่านหรืออยากจิบมาพูดคุยนะครับครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe